สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ Sayrung นะคะ เบื้องต้นนะตอนนี้เป็น EP ภาคต่อของวิธีการดูแลต้นมะยงชิดในฤดูกาลที่มะยงชิดออกดอกค่ะ ในฤดูกาลที่มะยงชิดกำลังจะออกดอกนะคะ เบื้องต้นวิธีการก็คือเราต้องดูแลพื้นที่รอบทรงโคนมะยงชิดค่ะ ให้สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ใช้คำว่าแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้คือ Sayrung ทำเสร็จแล้ว คือเราทำรอบทรงโคนนะคะ คือเราเคลียร์หญ้าใช่ไหมคะ เราเคลียร์หญ้าแล้วเราเอาหญ้าไปหมักไว้รอบทรงโคนแล้วเดี๋ยว Sayrung จะโรยจุลินทรีย์ลงไปนะคะ เสร็จแล้วทีนี้พื้นที่รอบเนี่ย พื้นที่รอบที่ไม่มีหญ้าที่มีดินเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ ที่เวลามีข้อดี เดี๋ยว Sayrung จะบอกวิธีการว่าการที่เราทำแบบนี้มันมีข้อดียังไงนะคะหนึ่งเลยนะคะ เวลาเราให้ปุ๋ยอะค่ะ เวลาเราให้ปุ๋ย เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ เวลาเราให้น้ำและให้ปุ๋ยเนี่ย เราจะต้องดูทรงโคนของมะยงชิดดูความทรงพุ่มของใบเขาเห็นไหมคะ เห็นพื้นที่ที่ Sayrung เคลียร์ไหมจะเห็นว่าใบเขาทรงพุ่มใบเขามาถึงตรงเนี้ยใบเขามาถึงตรงเนี้ย ก็แปลว่ารากเขาก็ถึงตรงนี้เช่นกันนึกออกไหมคะ คือรากของมะยงชิดไม่ว่าจะเป็นรากฝอยนะคะ รากฝอยหรือรากที่เขาหากินนะคะเขาก็จะยาวไปตามใบของเขาทรงพุ่มไปตามทรงพุ่ม เราต้องเคลียร์พื้นที่รอบทรงพุ่มนะคะ ให้สะอาดสะอ้านหมดเลยนะคะหนึ่งไม่มีวัชพืชนะคะ ไม่มีวัชพืชมาแย่งปุ๋ยที่เราให้มะยงชิดของเราถูกไหมนี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะคะ ป้องกันแมลงได้หมดเลยยุง เวลาเราทำงานในสวน ถ้าเราทำสะอาดแบบนี้ก็จะไม่มียุงมารบกวนเรานะคะหนึ่ง สองก็คือมดนะคะ มดก็จะไม่มีสามปลวกค่ะ ปลวก คือสวนมะยงชิดของ Sayrung มันจะมีปัญหาเรื่องปลวกค่ะ แต่ว่าปลวกเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินเขาจะกินเขาเลยนะเขาจะกินรอบรอบขอบเนื้อต้นมะยงชิดอะค่ะ ถ้าเราเคลียร์พื้นที่สะอาดแบบนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องปลวกนะคะ แล้วก็สามเรื่องของแมลงวันทองนะคะ แมลงวันทองเนี่ยมันจะมารังควานต้นมะยงชิดของเราตอนที่ช่อดอกติดลูกอ่อน มันติดลูกอ่อนปุ๊บแมลงวันทองเนี่ยมันจะมาเจาะที่ลูกอ่อนของเราทำให้ลูกอ่อนของเราเนี่ยเบี้ยวโตขึ้นมาแล้วทรงไม่สวย พอเราเคลียร์ทรงพุ่มให้สะอาดสะอ้านแบบเนี้ยจะมีข้อดีมากมายมหาศาลเลยค่ะหนึ่งนะคะทำให้ไม่มีวัชพืชมาแย่งปุ๋ยนะคะ แล้วก็ทำให้ดินเนี่ยได้แสงเต็มที่ได้แดดเต็มที่ เวลาเราให้ปุ๋ยเนี่ยก็เกิดการผสมผสานกันระหว่างปุ๋ยแสงแดดน้ำแล้วก็ดินเกิด การให้อาหารมะยงชิดอย่างเต็มที่ไม่มีใครมาแย่งเขาเลยเขาได้กินเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็ป้องกันแมลงได้ทั้งยุงไม่กัดชาวสวนนะคะ มดเอยปวกเอยแมลงวันทองเอยก็ป้องกันได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะทำให้ผลผลิตมะยงชิดของเราเนี่ยไม่ถูกรังควานด้วยแมลงนะคะ แล้วก็สายรุ้งก็ยังคงคอนเซปต์นะคะว่า สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของเราปลอดสารเคมีค่ะนะคะ ปลอดสารเคมีเพราะอะไร เพราะตรงนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้สายรุ้งเคลียร์พื้นที่ที่จะทำจุลินทรีย์เป็นฐานที่มั่นของจุลินทรีย์เลย เดี๋ยวเราจะตัดจบคลิปตรงนี้ในการดูแลรอบทรงโคนมะยงชิดให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ข้อดีนะคะ ข้อดีที่หนึ่งเลยนะคะหนึ่ง เขานะคะจะได้ปุ๋ยที่เราบำรุงเต็มที่ไม่มีวัชพืชมาแย่งกิน ข้อ 2 ตัดปัญหาเรื่องแมลงที่จะมารังควานมะยงชิดของเราได้เลยนะคะ ข้อ 3 ก็คือชาวสวนเองก็ไม่โดนยุงกัด <laughs> เป็นไงคะต้นมะยงชิดของเราจะได้แดดเต็มที่เลย ได้แดดเต็มที่ในกระบวนการให้อาหารของเราเนี่ย เราให้ปุ๋ยไป เราบำรุงไปในดินเนี่ยค่ะ พอเขาโดนแดดเนี่ยมันก็จะทำให้รากเนี่ยทำงาน แล้วก็ให้ต้นมะยงชิดของเราได้สารอาหารเต็มที่เลย นี่คือข้อดีของการเคลียร์รอบทรงโคนให้สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ก็คือ EP ที่บอกว่าการดูแลต้นมะยงชิดในช่วงที่เขากำลังจะติดดอกโอเคนะคะ อันนี้คือ EP นี้นะ เดี๋ยวเสรุ้งจะไป EP ใหม่เป็นเรื่องของจุลินทรีย์ค่ะ ฝากกดติดตามเพจ Facebook ของสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญนะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของเสรุ้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ